อ่าครับ เราก็มาดู กบคอนโดครับ เป็นกบที่ <laughs> อยู่หรูมากเลยในคอนโดนะครับ <laughs> เป็นไงครับ คอนโดตัวนี้สร้างใหม่นะครับ คอนโดจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อหล่อปูนลงไปนี่ทำปูนใหม่นะฮะ ท่อตัวนี้ก็คือดึงออกมาจะเป็นท่อระบายน้ำนะฮะ นี่ฮะเป็นท่อระบายน้ำลงไป ทำเหมือน อ่าตุดกระทะนะฮะ เพื่อจะระบายน้ำเวลาเราจะล้างล้างล้างบ่อจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับ นี่จะวงใหญ่หน่อยนะครับเนาะ จะวงเล็กมาลงหน่อยครับ นี่ครับ นะครับ นี่คือ อ่ากำลังทำใหม่นะครับ ก็คือท่อจะ ยิงยาวมาเลยฮะ คือระบายน้ำจะลงระบายน้ำลงที่เดียวคือระบายน้ำตรงที่ต่ำที่สุดนะครับเนาะ ก็จะล้างได้สะดวกและง่ายขึ้น อ่ะเรามาดู ที่เลี้ยงไว้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ก็คือเราจะเอา อันนี้บังไว้เนาะ นี่นะครับนี่เลยโหตอนนี้เห็นไหมครับ นี่ก็โตมากนะครับโน้มประมาณนะครับ สองสามนิ้วแล้วนะครับนี่ฮะเริ่มโตละ ครับนี่นะครับ ถ้าเราล้างปุ๊บเราก็ดึงอันนี้ออกมาปุ๊บแล้วก็ฉีดน้ำล้างได้เลยนะครับ นี่กบคอนโดนี่ผมลงร้อยร้อยตัวนะครับ ลงร้อยตัว ก็เพื่อไม่ไม่ให้แออัดมากนะครับ ถ้าลงมากกว่านั้นมันจะแออัด ตัวก็จะเสมอกันเป๊ะนะฮะก็ส่วนมากกับตัวน้อยเราจะคัดออกนะครับ เพื่อเดี๋ยวตัวใหญ่จะกินนะครับ ครับ นี่ฮะอันนี้เป็นบ่อที่สองอยู่นี่ฮะบ่อที่สอง อันนี้หัวอาหารก็จะง่ายๆนะฮะหัวอาหารใส่ขวดนมไว้เนาะ เพื่อที่จะให้อาหารแบบง่ายๆแบบสบายๆนะฮะ นี่โห อยู่ชั้นสองเพียบเลยครับ ชั้นสองเพียบเลยฮะเห็นไหมฮะ ตัวโตแล้วฮะ โอ้โห ตัวนี้รู้สึกจะ ตายนะฮะ โดนกัดนะครับ ถ้าโดนกัดปุ๊บมันก็จะตาย เราต้องเก็บออกนะครับเดี๋ยวมันจะจะเสียเน่าเนาะ วันนี้ก็ได้เวลาล้างอีกวันนึงนะครับต้องล้างบ่อนะครับ เราจะต้องล้างบ่อละ โอเคนะครับเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปดีๆฝากบอกเพื่อนชาวว่างงานทุกคนนะครับเนาะ เผื่อจะได้ หาอะไรทำเล่นๆแบบสบายๆแบบนี้ฮะ จะยางรถ ก็เส้นไม่กี่บาทครับเส้นละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับซื้อมาได้ ตามร้านปะยางทั่วไปนะครับ